คำรูปหล่อเหมือนของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเชิญครับพี่เปิ้ล
อ่า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่าน ดีใจที่ในภพในชาตินี้ทุกคนพี่น้องได้กลับมาพบกันต่อหน้าองค์สมเด็จพระนเรศวรที่เรารักที่สุดในแผ่นดิน
ครับ
ตอนนั้นถ้าเราไม่ได้ข่าวเนี่ยจากช่องส่องผีเนี่ยก็มีหลายคนอาจจะไม่ได้ทราบ
ครับ
แต่ต้องบอกว่าตอนนั้นน่ะที่มาของหลายๆท่านรู้จักทั้งช่องส่องผีหนูก็กราบขอบพระคุณและอนุโมทนาช่องส่องผีด้วยนะคะ ทั้งอาจารย์บ๊วยอาจารย์เรนนี่นะคะ
ครับ
ที่เปิดให้ทุกท่านเนี่ยได้รู้จักรานอิสรภาพ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่ามันมีเหตุและปัจจัยค่ะว่าหนูเองเนี่ยต้องมามีส่วนร่วมทั้งทั้งที่หนูไม่ใช่พนักงานโรงงานโรงหล่อของอาจารย์ถวัลย์ไม่ใช่ญาติพี่น้องใดๆ แต่จิตเนี่ยคิดอยากสร้างองค์สมเด็จพระนเรศวร แล้วหนูเนี่ยได้เคยสร้างองค์สมเด็จพระนเรศวรที่วัดช้างอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
ครับผม
ค่ะแล้วทีนี้ต้องบอกว่าตอนที่หนูสร้างหนูก็เจออุปสรรคเหมือนกัน
ฮะ
แต่ก็หนูก็สร้างจนสำเร็จนะคะ แล้วก็มีเหตุให้มาเจออาจารย์ถวัลย์ ตอนที่เจออาจารย์ถวัลย์เนี่ยหนูได้มอบเหรียญทองคำเหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลายปีแล้วหนูสร้างหลายปีแล้วนะคะ เหรียญทองคำทั้งหมดที่หนูสร้างมีทั้งหมดสามชิ้น
แค่สามเหรียญนี่นะฮะโอ้น้อยมากเลยนะครับ
สามชิ้นค่ะ ต้องบอกแล้วเหรียญทองแดงทั้งหมดเนี่ยหนูสร้างหนึ่งพันแต่ว่า
ครับ
ทั้งทั้งอะไรอ่ะต้องบอกว่าทุกบาททุกสตางค์ไม่หักค่าใช้จ่ายนะคะ ถวายเพื่อร่วมสร้างองค์สมเด็จพระพาที่ประทับ
โอ้สาธุครับ
เพราะว่าที่วัดช้างแห่งนั้นครูบาอาจารย์บอกว่าเคยเป็นวังช้างเดิมมาก่อน
โอ้ครับ
อ่า แล้วมีเหตุให้หนูเนี่ยมาเจออาจารย์ถวัลย์
ครับ
ครั้งที่สองหนูก็เลยได้มอบเหรียญทองคำเหรียญเนี้ยค่ะ
ที่อยู่ในมือคุณเปิ้ลตอนนี้นะ
นะคะ อันนี้น่าจะเป็นเหรียญเบอร์เป็นรูปอะไรอ่า นี่นะคะ
ตอนนี้นะครับก็เป็นเหรียญของรูปนะครับเป็นรูปเหมือน หยดน้ำเนาะนะครับแล้วก็เป็น
ใช่ค่ะ ขออนุญาต
องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ
อ่าเดี๋ยวหนูจะเล่าความสำคัญของของเหรียญนี้ให้ฟังนะคะ
นี่นะครับ
อยู่ๆตอนที่หนูสร้างอะค่ะหนูอธิษฐานบอกองค์สมเด็จพระนเรศวรว่าชาตินี้หนูเกิดมาไร้ยศถาบรรดาศักดิ์ก็เป็นลูกชาวบ้านธรรมดาเลยไม่เป็นไม่ได้เป็นข้าราชบริพารไม่ได้เป็นข้าราชการใดๆบัดนี้หนูมีจิตคิดสร้างท่านหนูอธิษฐานขอบารมีจึงตั้งชื่อเหรียญนี้ว่าอธิษฐานบารมี นะคะแล้วหนูก็บอกพระองค์ว่า หนูไม่รู้ว่าท่านจะดลจิตดลใจให้ใครที่เป็นผู้ปลุกเสกอธิษฐานอาจารย์เจนเชื่อไหมว่าเป็นใคร
ใครครับ
หนูพูดออกไปแบบนี้ค่ะอยู่ๆพระอาจารย์ชวนหนูไปที่ สมเด็จพระสังฆราช
โอ้
ตอนที่ท่านเพิ่งขึ้น
ครับ
นะคะแล้วหนูก็ได้นำเหรียญเนี่ยเอาไปหยอดไว้ที่บาตรน้ำมนต์ตอนที่สมเด็จพระสังฆราชเนี่ยออกมาเมตตาเททองหล่อครั้งแรก
โอ้โหสองพันห้าร้อยหกสิบสองตอนที่ขึ้นใหม่ๆเลยใช่ไหมตอนที่สถาปนา
ใช่ค่ะตอนที่ท่านเพิ่งขึ้นเลย
ครับ
แล้วบุคคลที่สองต้องบอกอันนี้อัศจรรย์ในอัศจรรย์พระอาจารย์อีกรูปหนึ่งชวนไปพบ
ครับ ครับ
สมเด็จพระพันรัตน์วัดบวร
โอ้ครับ
นะอธิษฐานให้นี่ถึงบอกว่าจิตที่เราคิดดีอะค่ะทำดีต่อแผ่นดินน่ะทุกอย่างเดี๋ยวนำพาเองทุกท่านมีบุญหมดนะคะวันนี้ที่ได้เข้ามานั่งที่ลานอิสรภาพนะคะเลยเล่าถึงประมาณนี้น่าจะประมาณเกือบเกือบสองบาท
โอ
นะคะ
้
ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นรูปรอยองค์สมเด็จพระนเรศวรส่วนด้านหลังค่ะอาจารย์ค่ะอ่านี่
เป็นรูปช้างเนาะ
ต้องบอกว่านี่คือท่านเจ้าพญาปราบหงสาเจ้าพญาชัยยานุภาพช้างคู่พระบารมี
อืม
นะคะวันนี้นะคะขออนุญาตนะคะท่านผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านท่านผู้ที่รักองค์สมเด็จนะวันนี้ดวงใจทุกหลายร้อยดวงหลายพันดวงมารวมกันอยู่แล้วนะคะขออนุญาตเปิดประมูลมีท่านใดอยากร่วมประมูลไหมคะยกมือเสนอราคาได้เลยนะคะ
มีแค่
เริ่มเท่าไหร่ดีคะอาจารย์คะ
เริ่มราคาทองเลยไหม
ห้าหมื่นเอาเท่าไหร่
เอาห้าหมื่นก็ได้
อ่ะมีท่านใดอยากเสนอไหมคะ
ห้าหมื่นทำไม่ได้ หนึ่งในสามเหรียญในโลกนะครับ
ค่ะอันนี้เป็นเบอร์สองนะคะ
สร้างมาแค่สามเหรียญเบอร์สองนะครับ
สมเด็จอธิษฐานนะคะมีสองสมเด็จอธิษฐานแล้วเป็นรุ่นอธิษฐานบารมีใครได้ไปขอให้ความดีงามของคุณเปิ้ลทุกภพทุกชาติทำอะไรก็สำเร็จนะคะ
มีใครอยากชมใกล้ๆไหมครับหนึ่งในสามเงินทั้งหมดก็คือร่วมสมทบ
อ่า อ่ายกมือได้เลยนะคะอ่ามี
นะครับอ่าท่านนู้นเท่าไหร่ครับผม
อาจารย์แม่
อ่า ห้าหมื่นบาทนะครับเริ่มแล้วนะครับห้าหมื่นบาทนะครับมีหนึ่งท่านแล้วนะครับ
อ่าเดี๋ยวดูเดินไปอาจารย์เจมส์
ได้ได้เดินไปด้วยกันก็ได้
อ่ะใครเดิน
เนี่ยคุณเปิ้ลไปนั่นแหละ
อ่ะหนูเดินอ่ะอาจารย์แม่ให้เท่าไหร่คะขออนุญาตค่ะ อาจารย์แม่ให้หนึ่งแสนบาทโอ้ค่ะ
เอาตอนนี้มีหนึ่งแสนครับสาธุนะครับหนึ่งแสนนะครับ
ค่ะคุณอาจารย์แม่ค่ะ มีท่านใดให้มากกว่าไหมคะเหรียญรุ่นอธิษฐานบารมีนะเป็นรูปสมเด็จพระนเรศวรนะต้องบอก
เดี๋ยวเดินให้ดูเช็คชมใกล้ๆนะครับ
<laughs> มีท่านใดให้มากกว่าไหมคะ
มีใคร
อ่าเร็วมีท่านใดยกมือไหมคะให้มากกว่าหนึ่งแสนไหมคะต้องบอกว่า
ต้อง
อ่ามีท่านใดให้มากกว่าไหมคะ
สามเหรียญในโลกเท่านั้นนะครับทองคำแท้
อ่า ใช่ค่ะ มีท่านใดให้มากกว่าไหมคะอ่าต้องบอกว่านี่หนูมีแค่สามเหรียญในโลกนะเหรียญนี้เป็นเหรียญเบอร์สองนะคะแล้วเป็นทองคำแท้ทั้งหมดแล้วก็เป็นรุ่นอธิษฐานบารมีใครที่ได้รู้จักคุณเปิ้ลก็ต้องรู้ว่าการที่มาลานอิสรภาพเนี่ยเปิ้ลใช้การอธิษฐานบารมีแล้วก็จนนำพาความสำเร็จคือเรื่องใบอนุญาตนะที่ทูลขอจาก สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะคะแล้วท่านก็โปรดเกล้ามีพระบรมราชานุญาตให้จัดสร้างได้ฉะนั้นก็เลยบอกว่าถึงบอกว่าถ้าใครเชื่อแรงอธิษฐานของคุณเปิ้ลเนาะก็เปิ้ล ขออธิษฐานบารมีอีกครั้งหนึ่งให้นำพาความสำเร็จมาให้กับท่านที่ได้เหรียญนี้นะอาจารย์แม่ให้หนึ่งแสนบาทมีท่านใดให้มากกว่าเสนอได้หมดนะคะเสนอได้หมดเลยนะคะ
ตอนนี้ เสนอได้นะครับเสนอได้นะครับ
อ่า
สามเหรียญในโลกนั้นนะครับจริงๆแล้วมูลค่ากันนี่ผม
อ่ามีท่านใดยกมือไหมคะอ่า
ประเมินประเมินไม่ได้เลยนะ
มีท่านใดจะให้มากกว่าไหมคะ
อ่า เอาตอนนี้หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทครับ
อ่า คุณลำพูนให้หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทตบมือให้คุณลำพูนหน่อยค่ะค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์แม่ค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นนะครับ สามเหรียญในโลกแล้วนะครับ
อาจารย์แม่ค่ะอาจารย์แม่อาจารย์พ่อ
เดี๋ยวให้อาจารย์แม่ดูใกล้ๆก่อน
หนูยืนคนละมุม
อ่า
หนูยืนคนละมุม
เราดูใกล้ๆดูก่อนนะครับ
ทุกบาททุกสตางค์เข้าที่อาจารย์ถวัลย์นะคะเพื่อร่วมสร้างสมเด็จพระนเรศวรต้องบอก
ทองหนักอึ้งเลยครับ
เออให้ชมก่อนให้อาจารย์แม่ชมก่อน
นะฮะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นครับตอนนี้ครับ
โอ้สาธุอ่าตบมือให้อาจารย์แม่หน่อยค่ะหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทค่ะ
อ่าตบมือให้กับ มีท่านใดจะเสนอเพิ่มไหมครับ
ตอนนี้ต้องบอกว่าอาจารย์พ่อลำพูนค่ะ
ร่วมร่วมทำบุญกันนะครับร่วมทำบุญกันนะครับถือว่าเป็นกิจกรรมการกุศล
อ่า ค่ะอาจารย์อาจารย์ต้องบอกคุณพ่อลำพูนเนี่ยรู้จักหนูอยู่แล้วน่าจะรู้จักหนูอยู่แล้วนะเออ
เดี๋ยวผมเอามาให้คุณพ่อดูสองแสน
อ่าคุณพ่อ ให้คุณพ่อดูด้วยให้คุณพ่อดูด้วยอาจารย์เจมส์สองแสนบาทค่ะอาจารย์พ่ออ่าคุณลำพูนให้นะคะ
อ่า ตอนนี้อยู่ที่สองแสนนะครับเดี๋ยวจับดูก่อนนะครับ อ่า
อ่า
ให้ท่านดูก่อนนะฮะ
อ่าสองแสนบาทนะคะ
เหรียญสวยจริงๆนะครับ นะ
อ่า ทองแท้หมดค่ะทองแท้หมดนะคะ
ทองทองคำแท้ครับผม มีแค่สามเหรียญนะฮะ
อาจารย์พ่ออาจารย์แม่มองหน้ากัน อาจารย์พ่อขา เพิ่มไหมคะ
สองแสนบาทครั้งที่หนึ่งนะครับมีใครให้เพิ่มไหมครับอาจารย์แม่สนใจเพิ่มไหมครับ สองแสนบาทตอนนี้ครั้งนับครั้งที่หนึ่งนะครับ
อาจารย์แม่กำลังอธิษฐานอยู่
อ่า
อ่า มีท่านใดให้มากกว่าไหมคะ
มีใครร่วมนะครับสองแสนจริงๆแล้ว โหราคาถือว่าเอาไปบูชานี่ก็ยัง
หาได้ไม่มีแล้วแล้วพันเหรียญเนี่ยหนูบอกที่ตอนเป็นทองแดง
อนาคตเป็นล้านครับจริง
หนูหนูถวายไปนะคะภายในอาทิตย์เดียวเนี่ยหมดจนหนูเนี่ยไม่รู้เรื่องหรอกว่าหมดมีคนมาตามหาถึงรู้ว่าเหรียญตัวเองหมดตั้งแต่อาทิตย์แรก นะทุกบาททุกสตางค์สร้างองค์สมเด็จนะคะ อาจารย์แม่ขา
อาจารย์แม่บอกว่ายอมแพ้
เอาอาจารย์แม่ไม่เพิ่มหน่อยเหรอคะอาจารย์ขา
มีใครสนใจเพิ่มไหมครับ ตอนนี้อยู่ที่สองแสนนะครับ
เออ
ก็
ให้ท่านสสพิจารณาหน่อยไหมคะ
กิจกรรม ต้องให้ท่านสสช่วยพิจารณาก่อนให้ชมนะ
อ่า อ่ะ สองแสนบาทค่ะ มีท่านใด มีท่านใดให้มากกว่าไหมคะ
นะครับ สองแสนบาทนับครั้งที่สองนะครับ สองแสนบาทนับครั้งสุดท้ายนะครับมีใครสนใจผมจะวิ่งเอาไปให้ดูนะครับใครสนใจบ้างนะครับเหรียญทองคำหนึ่งในสามเหรียญในโลกนี้ที่ทำมานะครับอันนี้หมายเลขสองนะครับแล้วก็สมเด็จพระสังฆราชอธิษฐานจิต
ไม่มีแล้วนะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครั้งแรกด้วยที่ท่านสถาปนา
สมเด็จพระพนรัตน์ด้วยใช่ค่ะสองสมเด็จค่ะ
พระพนรัตน์ด้วยนะครับ แล้วออกแบบสวยงามนะครับด้านหลังเป็นรูปช้างนะครับ
อ่า อ่า
วัดช้างนครนายกทองคำแท้หนักเป็นเหรียญเหรียญเหรียญหล่อนะ
ค่ะ
ไม่ใช่เหรียญปั๊มด้วย
นับเลยค่ะ
อย่างนั้นสองแสนบาทครั้งที่สามปิดการประมูลครับขอบคุณมากครับสาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณคุณลำพูน
เดี๋ยวให้ต้องให้คุณถวันมอบให้ไหม อ่าให้จันทวันมอบให้
เตรียมพวงมาลัยไว้ด้วยนะคะอ่า อาจารย์เกรียงค่ะช่วยช่วยอาจารย์ กลับกล้องไหนคะ
อ่าเข้า ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับกับ กิจกรรมการกุศลครั้งนี้นะครับร่วม สร้างนะครับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ เนื้อบรอนซ์นะครับสูงหนึ่งร้อยเก้าเมตรนะครับซึ่ง เรามองว่าน่าจะเป็นแลนด์มาร์คสำคัญนะครับของประเทศไทยเลยนะครับ
ต้องบอกว่าอาจารย์ถวันนะคะเคารพคุณลำพูนมากๆนะบอก เพราะว่าถือว่าเป็นคู่บารมีนะคะที่มาร่วมสร้างองค์สมเด็จไม่มีครอบครัวของคุณลำพูนมาช่วยก็อาจจะไม่มีวันนี้ด้วยนะคะ
ครับ เราเสร็จสิ้นภารกิจเหลืออีกหนึ่งครั้ง พิธีเททอง ท่านที่จองหนึ่งตารางเมตรออกมาเลยครับขึ้นแท่น